ตกปลาไม่ได้ดูข้าวดีกว่าครับ แม่ คนเมืองกรุงไม่มีทางได้เจอแบบนี้หอมกลิ่นข้าวเดินนะผมชอบ นี่นั่งกินเหล้าเอาเมาตรงนี้เลยเนี่ย ใกล้ถึงเวลาดักหนูอีกแล้ว โหนี่เดือน8แล้วดีกว่า เดือน10ได้ไหม เดือน10ดักนกกวักนี่หว่า ข้าวสวยมากครับ เฮ้ยมันทำอะไรในนากู <laughs> ขนของออกไม่ทันอีกเฮียใหญ่ฝนตกเลยเนี่ย ดูกูใส่มาเนี่ย ไนกี้หรือไอ้ไนกี้เลยนะไนกี้อีกแล้ว วันนั้นพังไปคู่แล้วไอ้เฮียลงน้ำ ขึ้นมาดำปีเกียดซักแม่ง แค่เดินอย่างเดียวแม่งร่วมครึ่งชั่วโมง20 กว่านาทีอ่ะ ถือว่าออกกำลัง เดินเข้าเดินออกไม่ต้องตกอะตกชั่วโมงกลับมืดพอดีโอ้ ดีพระบาทคอแตก ไอ้นั่นก็โอ้โหตอนเข้ามามีพลังจังเลย ไม่ได้ดูกูเลย ขนาดวิ่งออกกำลังกายทุกวันนะ แต่คนเวลามันตกปลาใหม่มันมุ่งมั่นไง เดี๋ยวพอไม่ได้แล้วโดนตอนเดินออกไปคอห้อยคอพับไปเลยเดินย่อเข่าไปเลย เฮ้ยเอาไม่ต้องลกมากเฮ้ย ให้พอมีที่ลงที่แหละมั่ง มีเฮ้ยโหมองหน้ากันเลยเฮ้ย อันนั้นก็มองเราเว้ย มองกูใช่ไหมเทศกูเจ้าตำนานเว้ยไส้ปลาทู
ใช่อะ
เห็นถังอ่ะหรือถังปลาดุกวะ
ถังปลาดุกก็
อ้าวเฮียเอาแล้ว
ไม่ได้ ตีก็รู้
ลูกย่อยกูแล้วเอาแล้ว
มองเชิง
มาเคารพเจ้าตำนานหน่อยเฮ้ย อยู่ในความเงียบครับ จ้องทุ่นอย่างเดียว จากการจ้องทุ่นปลานิลมาจ้องทุ่นชะโดบ้างแล้ว หลบหลบเดี๋ยวมันเห็นหลบ ต้องมีหลบปลานะไปยืนจังก้าโวยวายโวยวายไม่มีแดกอะ แล้วเสียงสวรรค์ก็มาครับ นี่ดูครับเสียงสวรรค์ครับ เสียงกูยิ่งไม่มีอยู่เทพสายร้อยนะครับ อย่านิ่งอย่านิ่งอย่านิ่ง กระเด้งเด้งไว้อย่านิ่งอย่านิ่งครับเทพอย่านิ่ง เทพอย่านิ่งครับ โอ้โหติดครับ ติดครับ โอ้โหวัดส่งดีเลยจะควบ อ้าวเฮียดำแล้ว โอ้โหอยู่ตรงนู้นมาเว้ยท่าเทพมาเว้ย มาเว้ย มาเว้ย ไอ้ยะอีกะ โอ้โหตัวใหญ่นี่หว่าท่าเทพ อ๋อพี่ขยกเอาใช่ไหม ผมนึกว่าตัวใหญ่โอ้โหมันเหมือนมาง่ายจังอะ แล้วเสียงสวรรค์ก็มาครับ แม่กำลังมองสายดึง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  โอ้โหนี่เลาะมาเลยนี่หว่า ขุดบัวมาเลยใช่ไหม งงเด้งงเด้ฝั่งนู้นงงเด้ เล่นอะไรกันวะฝั่งนู้นบอกเล่นอะไรกันวะ เฮ้ยมาเว้ย โอ้โหทุ่นกูอยู่นี่อ่ะ บังอ่ะ โอ้โหเฮ้ย ได้ไหม ตัวได้ไหม เฮ้ยอย่าร้อยนะสายร้อยนะเทพ อุ้ยได้อุ้ยเทพเบาลูกเบา เบาลูก ขันพ่อลูกเดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาดเดี๋ยวกูจับเอง ขึ้นมาแล้ว โอ้โหไม่ได้ว่ะ เทพสอยเลยลูก โอ้โห แม่เย็ด โอ้โหเทพ นี่มึงไม่รู้ว่าตัวขนาดนี้ใช่ไหม
รู้ดิ
มึงสอยสายกูขนาดนี้ ตัวเบ็ดครับเหมือนเดิมครับ ตัวเบ็ดเหมือนเดิมครับทะลุ เบ้าเหมือนเดิมครับ มี5ครับ โอ้โหทีมนี้เอาไปร้านไรถ้าเทพโอ้โห ไม่หนัก <laughs> ไม่หนักแต่สั่น ไม่หนักแต่สั่น
บัวมาเป็นกองอ่ะ
เฮ้ย ขุดบัวมาเลยดูไปครับดูตัวเบ็ดครับ
หัวไม่ขึ้นน้ำเลย
อยู่ไหนครับทะลุครับ ไม่เหลือครับ ขนาดหนาอย่างนี้ยังทะลุเลยครับ แก้มด้วย โอ้ถ้าไม่ติดตรงนี้แม่งก็อยู่ยาก
เสียงสวรรค์มาแล้ว
เจ๋งๆครับเทพ เสียงสวรรค์มานั่งกินเหล้าคุยนุ่งนิ่งทำไมมันเงียบจังวะ เงียบเงียบโอ้โหเทพ ก็บอกแล้วกูเอามึงมาวัดไม่ต้องให้กูหรอกกูวัดไปกูก็ไม่ดังเท่ามึงอะ5 กว่าครับ พูดให้ดังให้ตรงนั้นได้ยิน โอ้ยอย่างนี้ต้องภาพนิ่งแล้วเทพ
ใช่
โอ้ถ่ายนานหน่อยตัวใหญ่นานๆจะมาทีตัวใหญ่อย่างเงี้ย ป่าฝั่งนี้เงียบกริบ ฝั่งนี้ขโมยปลาใช่ไหม ฝั่งนี้ บ่อเปิดฟรีฝั่งนี้ขโมยปลา โอ้โหเป็นไง แก้มทะลุว่ะทัดเทพ คมจริงๆ เดี๋ยวไปจดลิขสิทธิ์แล้วเจอเบ็ดยี่ห้อนี้ ขวดเหล้าอีกแล้วหยิบขวดเหล้าอีกแล้วขวดเล็กก็ไม่กลัวหรอก ขวดใหญ่น่ากลัวหน่อย เมื่อกี้นั่งบ่นกันทัดเทพนั่งคุยกันไปเรื่อง ปลาเลยมาเดี๋ยวนี้มันเล็กจังวะไปที่ไหนก็เจอแต่ไซส์เล็กๆจนขี้เกียจจนไม่อยากไปตกแล้วเมื่อ2-3 วันนี้ทัดเทพก็ไปมาไม้ขึ้นมีปลาใหญ่แม่งขึ้นมาตัวเท่าแขนเท่าแขนเนี่ยเท่ากับเหยื่อเลย พูดกันไปคุยกันมานั่งเซ็งรอเสียงสวรรค์อยู่แม่งเมื่อไหร่จะมีเสียงสวรรค์สักทีวะพอพูดจบวิ่งปาดเลยโอ้โหเหี้ย สารเลว โอ้รีบตีจังเลยจะมาถ่ายตอนตีหน่อย เดี๋ยวก็หาว่าโม <laughs> เดี๋ยวก็หาว่าเอาปลาลงไปเกี่ยวเยอะ แม่รีบตีจังเลยอ่ะ โอ้โหมีทำนั่นไปด้วยสัญลักษณ์ไปด้วย <laughs> แมงน้ำอยู่ตรงไหนวะเฮ้ยมึงตีลงไปน้ำอยู่ตรงไหนวะ
รู้ลงมาไม่รู้
โอ้ตายตาย โอ้โห โอ้โหคันนี้โอ้โหโอ้โหคันนู้นชิบหายแล้วเอาคันนี้ก่อน ชัวร์ๆก่อน โอ้ย
คันไหนวะเนี่ย
คันนี้แหละ ดอกที่สอง ตัวโตนะเว้ยตัวโตนะเว้ย เดี๋ยวไม่น่าหน่อยเทพ อีกแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห
ใส่กระเป๋าไว้อยู่เต้
จะไม่เปิดอะไรคนมันว่างที่ไหนเฮ้ย เขากำลังลุ้นอยู่ เฮ้ยตัวนี้มาไวจังวะ ไม่ใส่ทุนนะเนี่ย กูเปิดอยู่ <laughs> แต่คนละตัว โอ้โหไม่เห็นน้ำเลยไม่เห็นหัวเลย
แป๊บหนึ่ง
โอ้โห
แป๊บหนึ่ง
ไม่เห็นหัวตัวนี้ตาย
อัดปลาอยู่
150เฮ้ย โอ
โอ้โห้
โอ้โห เอาดิยังเรียกกินแล้วเมื่อกี้ของมึงกินใช่ไหม ของมึงกินด้วยใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
โอ้โหสวยเลย แล้วไปไว้ทำไมให้มันติดนั่นน่ะ โอ้ตอนแรกของมึงวิ่งก่อน
เสียงคันไหนวะคันนี้
มั้ง
ก็ของผม
เฮ้ยดูดิโอ้โหทะลุอีกแล้วอ่ะทะลุแก้มอีกแล้วอ่ะเออโห ฝีมือจริงเลยการตีนะ
ยอด ต้องย้ายแล้วไง
ตี <laughs> ก็ปลามันกินอยู่ตรงนี้ไปตกไหนก็ไม่รู้ โอ้กำลังเกี่ยวอยู่ตีเลยอ่ะ เกี่ยวมาตีบอลนี้ ตายแล้วตายแล้วเจ้าค่ะ
ไหนเต้ไหน
ไหนไหน
<laughs> โลกว่ามากกว่า
ไหนคุยหน่อยดิ มาคุยมั้งดิโอ้เบลเลอร์เบลเลอร์เบเตอร์เฮ้ย เนี่ยถ่ายวิวเข้ามาเลยครับ <laughs> ตามมาครับ ตามมาเลยครับ แหมไปที่ไหนก็หล่อตามไปที่นั่นน่ะ
โอ้
ไม่มีแคปชั่นนี้ได้ยังไงครับคนเราไม่มีแคปชั่นนี้ก็ไม่ใช่พวกผมแล้ว ยืดอีกแล้วตกปลาเหล้ามาแดกทั้งปีครับ วัดคันผิดคันถูกอะไรก็ไม่รู้
ดีนะปลากินตอนยังไม่เมา
ก็ตึงๆบ้างแล้วแหละแหม ขนาดหูยังฝาดเลยอะ วิ่งคันไหนก็ไม่รู้ วันนี้กินอะไรครับ นิยม อันนี้มันไฟบังคับ
รวมชมช่อง
<laughs> เขาไหว้ศาลแบบนี้ก็ต้องกินแบบนี้ <laughs> ไม่ได้ซื้อเดี๋ยวไปซื้อให้น้องกินสักขวด หากับแก้มดีหน่อยนี่กับแก้มเขาเอามาเส้นสารเหมือนกัน <laughs> ฉกสารมา <laughs> ที่บริษัททำบุญ กลับเยอะแยะ แต่ไม่ยอมรอเอา เดี๋ยวน้องมาเดี๋ยวน้องไม่เจอเดี๋ยวน้องโหยหวนอีกใช่ไหมเราก็ต้องรีบมาพอรีบมาไงวะ ปึ๊บอ้าวไอ้เหี้ยแม่งอยู่ไหนว่าบ้านก็ใกล้กว่า โอ้ เดี๋ยวผมไปรอครับจานไอ้สัตว์ทุกทีกูต้องมายืนรอแม่งทุกที นี่แค่ครึ่งทางนะครับเดินไปแล้ว10 กว่านาที แถมแบกปลาออกไปอีกไม่น่าตกได้อะ ธรรมดาก็โอ้ แบกเบ็ดแบกเหยื่อก็เหนื่อยพอแบกขวดเหล้าเหนื่อยพอแบกปลาเอาอีก โอ้โหสวยครับ นู่นรถจอดอยู่ริบๆนู่น <laughs> มันก็เดิน ทางกูไม่มองนี่เอ้ยมองแต่ เพื่อน ออกมาเจอฝนเอก ไม่มีอีกแล้วคนชื่อไอ้ทำ <laughs> ไอ้เหี้ย แมง แอบข้างเสาใช่ไหม ฝั่งเสา โหขาวโพลนเลยไง ไอ้ทัดออกไปซื้อเบียร์ <laughs> เต็มตีน
อย่างกับลูกหมาเลย
<laughs> เฮ้ยมันไม่เต็มโหกลับบ้านไงเมาไม่เต็มที่กลับบ้านไง ใช่ไหม
โอ้
ฟ้าฝนก็ต้องเรื่องอีกเรื่องนึง
โคตรแรงอ่ะ
เหี้ยแล้วแม่งจะยุบมอเตอร์ไซค์กูจะล้มไหมเนี่ย ไงครับพระเทพ
เสียยันไข่
โอ้โห
ตกโคตรแรง
กะจะมานั่งกินเบียร์ชิวๆกันซะหน่อย ชิวจริงๆแหงลงมาก็ฟ้ารั่วเลย ว่าตีเบ็ดนั่งกินเบียร์ดูคันเบ็ดจ้องคันเบ็ดซะหน่อยโอ้โห เวรกรรมแท้ๆ ตกลงจะตีไหมเนี่ยเบ็ด เอาตีอีกโอ้โหอย่างนี้ต้องอีก2 ขวดแล้ว เมาจัดยืนเถียงกันกล้องหน้ากล้องหลังพ่องตายเมาจนไม่รู้จะกล้องหน้ากล้องหลังเรียบร้อยครับ แม่งกะจะมานั่งกินเบียร์เย็นๆดูเบ็ด ดิ้นปลาดิ้นก็
เตะยันไข่
เหี้ยเอ้ยแม่งตกมาไม่ลืมหูลืมตาเลยไม่เหลือ ไม่มีเหลือ ดูทัดเทพออกไปซื้อเบียร์สั่นก็คืออยู่ข้างหลังเนี่ย โอ้ยชีวิตแม่งสะทุนแท้ เดี๋ยวดีครับยังมีคนอยู่ข้างๆ อย่าไปตกปลาคนเดียวถ้าไปไหนอะ คนเดียวนี่แม่งลำบากมาก
เสียเดินออกมาทาง
<laughs> เมื่อกี้อยู่ในป่า
โอ้
<laughs> นี่ยังไม่เมาเลยเนี่ยดูคุยเหมือนไม่เมาเลยอะ นี่ต้องอีก2 ขวดใช่ไหม งั้นกลับบ้านไปนอนไม่หลับนะเว้ย อ๋อยกมียกโชว์มียกโชว์มียกโชว์วันนี้เล่นของเย็นๆก็ยกโชว์ สวัสดีครับแค่นี้ครับวันนี้ แม่งยังไม่ได้กลับอีกรถมาตายอีก หมดเลยผมทัดเทพเยี่ยเลย
เดือด
เรียบร้อยทัดเทพ แม่งนั่งซ่อมรถกันอีก2 ทุ่มแล้วมั้งเนี่ย เปลี่ยนเป็นว่ามึง เปลี่ยนเป็นไหม ต้องให้ที่ร้านเปลี่ยน ไม่เป็นไร
มันต้องถอดข้างในนี่
โอ้โห